ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกชาว YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็พามาดูรถแมคโครนะครับ คูโบต้า K เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม นะครับ ก็เป็นรถคูโบต้าขนาด สาม ตันนะครับ ของทีมงานเพชรแมคโครเล็กนะครับ ผมก็ได้ถ่ายคลิปลงไปบ้างแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นงานเดิมนะครับที่ว่า ผมมีลงไว้ก่อนนี้คลิปหนึ่งครับ ที่ว่าเขาขุดอยู่ตรงนู้นเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายในส่วนนี้ครับ ที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ทำไปพอสมควรแล้วนะครับโอเคครับ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็เป็นการทำงานจริงๆของรถแมคโครเลยนะครับ ก็เราก็มีสายทางลักเครื่องจักรกลนะครับ ผมก็เลยถ่ายมาให้ชมกันนะครับ บางครั้งก็เกมมั่งนะครับ รถแมคโครทำงานจริงๆมั่งนะครับ ก็ลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เกมก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ รถแมคโครจริงก็ถ่ายมาให้ชมบ้างเป็นบางครั้งนะครับก็สำหรับรถแมคโครเล็กก็เป็นของคูโบต้านะครับ ขนาด สาม ตันนะครับ ก็เป็นรถที่ว่าผมชอบมากๆเลยนะครับ ในรถขนาดเล็กนะครับ ถ้าเป็นรถขนาดใหญ่นะครับ ผมก็จะไปชอบทางด้าน แคท สามร้อยยี่สิบ ดี ทู นะครับ ตัวใหม่ก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ยังใจยังชอบ ดี ทู อยู่นะครับก็ของเดิมตื้นนะครับ ก็ขุดให้ลึกกว่าเดิมอีกนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำได้เยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าน้ำหนึ่งปีก็ไม่แห้งนะครับ ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ขยายฝั่งนี้ให้ลึกกว่าเดิมนั่นเองนะครับรถเล็กหัวใจใหญ่นะครับ ทำงานใหญ่กันเลยนะครับ ก็เมื่อกลางคืนฝนตกไปนะครับทำให้ดินนั้นเหนียวมากเลยนะครับขุดไปแคะปุ้งกี่ไปนะครับดินนั้นติดปุ้งกี่บ่อยนะครับ ผมก็ชอบดูงานสไตล์นี้นะครับสไตล์ขุดสระนะครับ มันทำให้เราได้ดูดูและได้ความรู้ด้วยนะครับว่าเขาแต่ง slope ยังไงนะครับเขาเก็บมุมขอบสระยังไงนะครับ เขาเริ่มต้นยังไงแล้วเขาจบยังไงนะครับผมเป็นคนชอบดูงานขุดสระมากๆเลยนะครับ ตักอัดทุกปุ้งกี่เลยนะครับ ก็มีท้ายกระดกนิดๆนะครับ รถคันนี้ก็เจ้าของขับเองนะครับโดย พี่เพชรเลยนะครับเขาเป็นชื่อทีมงานเขาเลยนะครับทีมงานเพชรแมคโครเล็กนะครับก็ เจ้าของขับเองเลยนะครับก็เป็นพี่เพชรขับนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมก็ ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับวันหนึ่งก็สามฤดูเลยนะครับ กลางวันร้อนมากๆเลยนะครับแบบวันนี้นะครับฝนตกสองสามรอบแล้วนะครับตกตกหยุดหยุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวร้อนนะครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับเปลี่ยนแปลงอยู่สามรอบแล้วนะครับนี่ก็ มามืดๆอีกแล้วนะครับเจ้าฝน สำหรับผมก็ถ่ายให้ชมยาวๆเลยนะครับ ชมแบบต่อเนื่องเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเขาก็จะขุดไปจนถึงขนาดเริ่มต้นนู้นนะครับ ก็ฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มฟางก็อยู่เท่านี้นะครับ ก็เป็นเหมือนงานขยายบ่อให้ลึกกว่าเดิมนะครับ ก็ ตอนนี้บ่อก็ฟางอยู่นะครับ แต่คราวที่แล้วนั้นเอารถแมคโครใหญ่มาขุดนะครับ ไอ้ตรงส่วนที่ลึกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็คงจะชอบกันนะครับสำหรับรถแมคโคร การทำงานของรถแมคโครที่หน้างานจริงนะครับ รถแมคโครคูโบต้านะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม เขาก็เป็นรถขนาด สาม ตันนะครับ เป็นรถเล็กกำลังน่าใช้น่ารักเลยนะครับ ก็พามาดูใกล้ๆอีกหน่อยนะครับ เมื่อกี้ยืนไกลไปนิดนะครับ งานนี้ก็ทำอยู่หน้าบ้านผมเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นงานเดียวกันนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็อย่างว่านะครับทำงานอยู่หน้าบ้านเราเราจะอยู่เฉยได้ไงนะครับในเมื่อ รถที่เรารักมานะครับใจเรารักรถแมคโครนะครับก็ ต้องถ่ายมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรถแมคโครทำงานนะครับ ยืนขุดมุมแบบนี้มองดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับมุม มุมมุมมองงานขุดสระนะครับงานนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้มาถ่ายให้ชมอีกนะครับ ผมก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ